เรื่องคาบและความถี่ก็คือ period and frequency คาบเนี่ยก็คือระยะเวลาที่ครบหนึ่ง cycle ของคลื่น หรือการสั่น หน่วยเนี่ยก็จะเป็นวินาทีหรือ second ส่วนความถี่นะใช้สัญลักษณ์ว่า F ซึ่งมันก็คือจำนวนของ cycle เนี่ยที่เกิดขึ้นใน หนึ่ง วินาที ซึ่งมันก็คือหน่วยเฮิร์ตซ์ซึ่งหนึ่งเฮิร์ตซ์เนี่ยก็คือหนึ่ง cycle per second ก็คือ หนึ่ง รอบต่อวินาที ซึ่งถ้าเป็น ห้า เฮิร์ตซ์ก็คือ ห้า รอบต่อวินาที ทีนี้ตอนที่สอนนิสิตเนี่ยบางทียังมีนิสิตบางคนอาจจะสับสนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่ ซึ่งมันก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากมากนัก ซึ่งก็คือว่าความถี่เนี่ยก็คือเท่ากับ หนึ่ง ส่วนคาบ หรือถ้าเราย้ายข้างสมการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคาบเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง หารด้วยความถี่ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์นั้น เวลาเราทำการทดลอง ถ้าเรานิสิตรู้คาบแล้ว นิสิตก็สามารถหาความถี่ได้ เพราะว่าอันนี้เราก็สามารถคำนวณ สมมติถ้าเรารู้คาบของการเคลื่อนที่ เราก็จะใช้ F เท่ากับ หนึ่ง ส่วน T แล้วก็จะเข้าใจ เราก็จะสามารถหาคาบได้แล้ว โอเค คือในการทดลองถ้าหาความถี่ หาความถี่ได้ เราก็จะสามารถคำนวณคาบได้ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งโจทย์ก็คือว่าในเพนดูลัมเนี่ย เอ่อ ครบ ยี่สิบ รอบเนี่ย ในเคลื่อนที่ครบ ยี่สิบ รอบใน สิบ วินาที ให้หาความถี่ของเพนดูลัมแล้วก็คาบของเพนดูลัมเขาตอนแรกเนี่ยเราก็หาความถี่ก่อน ความถี่ก็คือจำนวนของ cycle ต่อเวลา นั้นก็คือ ยี่สิบ cycle ต่อ สิบ นาทีนั้นมันก็คือ สอง แล้วความถี่หน่วยเป็นอะไรก็หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ก็คือ สอง เฮิร์ตซ์โอเค ก็จะได้แล้ว เราก็จะได้ F แล้ว ต่อมาเรารู้จากความสัมพันธ์ว่าหาคาบก็คือคาบเท่ากับ หนึ่ง ส่วน F ก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง หนึ่ง ส่วนสอง ก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็เป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีก็จะตอบแล้ว ก็จะประมาณนี้ นั้นถ้าทำการทดลองเราได้คาบมาเราก็หาความถี่ได้ หรือถ้าเรารู้ความถี่เราก็จะหาคาบได้ มันก็จะสัมพันธ์กันประมาณนี้ครับผม